สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มืดค่ำสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ กลับมาพบกันนะครับเนาะวันนี้แอดก็มาตาม คุณตาเชียนเนาะได้ข่าวว่าฝัน งวดที่แล้วเลขคุณตาเชียนก็ไปออกลาวพัฒนา3ตัวเลยเนาะ794นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุณตาเชียนฝันว่ายังไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ยังมีเซนส์ ดีอยู่นะครับ ไปดูกัน สวัสดีครับคุณตาเชียน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยยังไงน้องงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันเฉียดเป็นนิดเดียวเอง
มันไปออกไอ้ลาวพัฒนา3ตัวเลยนะ
เนี่ย
7 794หรือ974ใช่ไหม
เลขลาว 974
ไปออกลาวพัฒนา3ตัว เดี๋ยวย้อนนิดนึงงวดที่แล้วฝันว่ายังไงไป
งวดเนี้ย
ไม่งวดที่แล้วนิดนึงย้อนนิดนึง
งวดที่แล้วฝัน ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ลืมหมดแล้ว
เห็นเขาบอกใช่ไหม ไปที่หนองน้ำใช่ไหม เห็นเขาบอกเลขเนาะ ก็ถือว่าบางทีเลขมันก็ ไปออกที่อื่นได้เนาะ แล้วยังไงครับงวดนี้ฝันว่ายังไงบ้างครับคุณตา
ครับวันนี้ก็ฝันเห็น พระธุดงค์มาปักกลดอยู่
อ๋อ
ใต้ร่มไทร
ร่มไทร
ใต้ร่มไทร ร่มไทรก็ใหญ่ โอ้ยใหญ่จน ผมก็เดินวนไปวนมาอยู่นั่นเอ้ยจะเข้าไปบ่อหนอ ไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนี้เย้ จะกล้าเข้าบ่หนอ <laughs> ว่าเนี่ย
อ๋อ ไปไหม
ต้นไทรใหญ่จน
อืม
ขนาดเลย แล้วก็
อืม
มันไปเดินมาแล้วก็เข้า ร่มไทรมันเย็นเจี๊ยบเลย
เหรอ
เย็นจน นึกว่าจะกลัวนะ
อ๋อ แล้วพระท่านนั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมหรือยังไง
นั่งสมาธิอยู่แล้วก็
อืม
แล้วไปกราบ หลวงปู่ สวัสดีครับหลวงปู่ เอ็งมาทำไมวะ
อืม
ผมอยากได้ของขลัง
อ๋อ
<laughs> เอาของขลังเอาไปทำไม ผมอยากได้เนาะ แล้วก็อยากรวยอยากนั่นนู่นเอาเลขไปซื้อไป
อ๋อ คือในฝันทีแรก คุณตาเชียนจะไปขอพวกอะไรของขลังอย่างนี้เหรอ
ขอของขลัง
อ๋อ
ไปไม่ให้หรอกของขลังเอาเลขไป
อ๋อ
รวยรวยไปเลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็บอก เอาเลขไปเลขอะไร ลูกปู่ 611เอาไปซื้อไป ซื้อเลยซื้อเยอะๆเลย
อ๋อ เหรอ
อะไร611
อืม
เลข แค่นี้เองบอกหลวงปู่ แค่นี้แหละ เอาไปซื้อไป แล้วก็
อ๋อ
แต่ก่อนเราเคยฝัน
อืม
ได้เลขแต่มันเฉียดเฉียดแล้วอาจจะมา01อย่าพลาดอย่าพลาดนะ01
อ๋อ
01แล้ว12
อืมอ๋อกลัวมันขึ้นแต้มลงแต้มใช่ไหมกลัวมันขึ้นมันลงใช่ไหม
มันลงขึ้นอยู่นี่ ขึ้นมันลง
ในฝันนั้นพระธุดงค์ท่านอายุเยอะไหมแก่ไหม
แก่แล้ว
อ๋อ
พระธุดงค์
อืม
แต่สบงแดงนะ
สีแดง
สีแดงไม่ใช่สีดำๆตอนที่พระธุดงค์เคยนี่นะ
อ๋อ สีแดงเหมือนพระพม่านะเนาะ
สีแดงแจ้เลย
ถ้าสีแดงก็เหมือนจีวรพระพม่าเนาะ อืมบอกให้เลขเลยคือ
ให้เลข
แกพูดหรือว่าแกยื่นกระดาษให้พูดบอกเลยใช่ไหม
พุทธบอกเลย
อ๋อ
เอาไปเลยไปซื้อไปซื้อเยอะๆเด้อ
อืม อ๋อ
611
อืม
ไปซื้อไป
โอ้โห
ผมก็กราบแล้วก็ กลับบ้านเลย
อืม
ลุกขึ้น บอกยายได้เลขแล้ว
เออ อ๋อชื่อมาบอกคุณยายเบือนเนาะ
ยายได้เลขแล้วเลขอะไรไม่บอก
อ๋อ
<laughs> รอก่อน
เออรอก่อนโอ้อะสรุปแล้วก็คือพระท่านให้เลขเนาะ611อืม
แค่นี้แหละ
เนาะ อ๋อเอาละครับเพื่อน FC ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตาเชียนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC ที่ร่วมบุญด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันเนาะ
ครับ
ว่าเลขที่คุณตาเชียนฝันวันนี้ งวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าเดี๋ยวใกล้วันวันไหนถ้าฝันย้ำอะไรก็บอกด้วยนะจะได้มาย้ำกันเนาะคุณตาเชียนเนาะเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ